สวัสดี สวัสดีครับ ไม่เปิดลำโพงให้ผมครับ แล้วผมจะพูดได้ไงครับโอ้
ลำโพงด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อค้าแม่ขายนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนัดนะครับ สายสัมพันธ์วันนี้มีนัดด้วยเนาะวันนี้มีนัดด้วยขออนุญาตมาใช้เสียงอีกครั้งครับผมเชตวันนะครับผู้สมัครสสจากพรรคก้าวไกลผู้สมัครสสจากพรรคก้าวไกลเบอร์สี่ครับเบอร์สี่พรรคก้าวไกลฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเคยมาปราศัยยืนปราศัยยืนพูดแบบนี้นะครับบนรถคันนี้มาครั้งหนึ่งแล้วกับคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลในกิจกรรมที่ชื่อว่าปราศัยเก้าตลาดเนาะผมกับคุณสิริกัญญามายืนปราศัยตรงนี้เมื่อสองสามวันที่แล้วนี่เองวันนี้กลับมาใหม่วันนี้กลับมาปราศัยอีกรอบนะครับก็เพราะว่าวันนี้มีตลาดนัดด้านหลังนะครับเดี๋ยวขอใช้เสียงตรงนี้และขอให้ทีมงานลงไปแจกแผ่นพับสักครู่นะครับแล้วผมก็จะไปแจกแผ่นพับไปแนะนำตัวในโซนที่เป็นตลาดนัดตรงนี้นะครับ ขอปราศัยถึงนโยบายพรรคก้าวไกลหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องครั้งที่แล้วผมมาพูดเรื่องรถเมล์ไฟฟ้าน้ำประปาดื่มได้กับพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดสายสัมพันธ์ตรงนี้นะครับวันนี้อยากจะมาพูดถึงอีกหนึ่งนโยบายของเรานั่นคือนโยบายเรื่องของการทวงคืนสนามกอล์ฟของกองทัพอากาศเอามาทำสวนสาธารณะให้ประชาชนครับ พ่อแม่พี่น้องชาวตลาดสายสัมพันธ์ครับผมปูพื้นแบบนี้ว่าที่ดินตรงที่กองทัพอากาศมาขอใช้เจ็ดร้อยกว่าไร่ตรงนั้นนะครับเป็นที่ของราชพัสดุกระทรวงการคลังครับที่ราชพัสดุกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังครับเจ็ดร้อยกว่าไร่ตรงนั้นถูกนำมาทำเป็นสามส่วนหนึ่งคือค่ายทหารคือกรมทหารอากาศยานต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ลาดเป็ดสองคือสนามกีฬากองทัพอากาศที่มีสนามฟุตบอลที่มีสนามสระว่ายน้ำที่มีสถานที่ออกกำลังกายและสามคือสนามกอล์ฟทูปะเตมีหรือสนามกอล์ฟของกองทัพอากาศครับ พี่น้องทราบไหมครับว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของราชพัสดุที่กองทัพอากาศมาขอใช้โดยไม่มีต้นทุนอะไรเลยครับมาขอใช้ทำธุรกิจแข่งกับเอกชนทำสนามกอล์ฟแข่งกับเอกชนนะครับ แต่สามสิบแปดปีผ่านไปแล้วครับเปิดใช้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาจนถึงวันนี้ สามสิบแปด ปีผ่านไปแต่กองทัพอากาศก็ยังไม่เคยไปทำสัญญากับกรมธนารักษ์เลยครับว่าจะมีนะครับไม่เคยทำสัญญากรมธนารักษ์เลยครับว่าจะแบ่งรายได้เข้าคลังแบ่งรายได้เข้าประเทศเท่าไหร่นะครับ นายพลไปตีกอล์ฟตรงนั้น คนรวยไปตีกอล์ฟกันตรงนั้น รายได้ก็ยังเป็นแต่ของสวัสดิการทหารอากาศ ยังเป็นสิ่งที่เรียกว่าสวัสดิการทหารที่ไม่เคยมีใครตรวจสอบได้ครับ ข้อเสนอของผมเป็นแบบนี้ครับ กองทัพอากาศไม่ต้องไปทำสัญญากับกรมธนารักษ์แล้วว่าจะแบ่งรายได้เข้าคลังว่าแบ่งรายได้เข้าประเทศเท่าไหร่นะครับ ที่ตรงนี้ควรคืนกลับให้กับหลวงซะ ควรคืนกลับให้กับกรมธนารักษ์ แล้วให้หน่วยงานอื่นมาขอใช้พื้นที่แทนครับ หน่วยงานอื่นในความหมายของผมตอนนี้ก็คือตรงนั้นเป็นเทศบาลเมืองคูคตใช่ไหมครับ เทศบาลเมืองคูคตไปขอใช้พื้นที่ตรงนั้น เอามาทำสวนสาธารณะ เอามาทำศูนย์เรียนรู้อย่าง ที เค Park ให้ลูกหลานของเราได้ไปใช้ห้องสมุด ได้ไปใช้อินเทอร์เน็ต หรือเอามาทำแหล่งสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมพูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว พูดแบบนี้ในหลายๆตลาด หลายๆคนก็บอกว่า เออ พื้นที่ หกร้อยยี่สิบห้า ไร่ของสนามกอล์ฟตรงนั้น เอามาทำโรงพยาบาลได้ไหม เพราะโรงพยาบาลที่ปทุมธานีนั้นคนแน่นมาก เพราะโรงพยาบาลลำลูกกาคนเยอะแยะมากมายแออัดมาก เอามาทำโรงพยาบาลสิ แต่นโยบายของเราไม่ได้มีเรื่องของการทำโรงพยาบาลนะครับ เพราะโรงพยาบาลมันต้องใช้งบประมาณนะครับ ต้องใช้เอ่อต้องใช้งบประมาณ ต้องชี้แจงเรื่องงบประมาณ แต่นโยบายของเราง่ายๆ เอามาทำสวนสาธารณะ เอามาทำศูนย์เรียนรู้ เอามาเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้ประชาชนครับ คำถามคำนำเสนอของประชาชนที่เขาอยากให้เป็นโรงพยาบาล สุดท้ายแล้วความหมายของมันคืออะไรครับ ความหมายของมันก็คือว่าไม่อยากให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นสนามกอล์ฟอีกแล้วครับ พอแล้วกองทัพอากาศมาทำธุรกิจสนามกอล์ฟ พอแล้วพื้นที่ตรงนั้นทำสนามกอล์ฟของกองทัพครับ เพราะว่าสนามกอล์ฟสนามม้าสนามมวยโรงแรมไม่ใช่ภารกิจหน้าที่ของทหารครับ สนามกอล์ฟสนามม้าสนามมวยโรงแรมไม่ใช่ภารกิจของกองทัพครับ เพราะฉะนั้นกองทัพควรคืนขอบคุณมากครับที่ชูสี่นิ้วให้กับเราเบอร์สี่ครับ เพราะฉะนั้นกองทัพอากาศควรคืนที่ราชพัสดุนี้ให้กับกรมธนารักษ์ แล้วให้หน่วยงานอื่นมาขอใช้แทนครับ นโยบายปฏิรูปกองทัพของพรรคก้าวไกลไม่ได้มีแค่ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารนะครับ ไม่ได้มีแค่ยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหาร ไม่ได้มีแค่การลดจำนวนนายพลให้ลดลงนะครับ ไม่ได้มีการแค่การ ทำให้สวัสดิการทหารชั้นผู้น้อยดีขึ้นนะครับทหารชั้นผู้น้อยมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีกว่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ยังมีเรื่องของการยกเลิกธุรกิจของกองทัพอย่างสนามกอล์ฟทูปะเตมีด้วยครับพี่น้องครับ วันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาฝากกาเบอร์สี่ผมเชตวันเบอร์สี่จำผมง่ายๆแบบนี้ว่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่และบังเอิญมากว่าปีนี้ผมอายุสี่สิบปีพอดีด้วยสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่ส่งคนหนุ่มวัยสี่สิบปีคนนี้ที่มีพละกำลังเต็มเปี่ยมวัยสี่สิบปีที่สมองปลอดโปร่งเต็มแจ่มใสความรู้ความสามารถแน่นเอียดสี่สิบปีคนนี้ที่มีประสบการณ์การทำงานมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบปีสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่ส่งคนหนุ่มวัยสี่สิบปีคนนี้เข้าสภาหน่อยอยากเข้าไปอภิปรายใจจะขาดอยากเข้าไปเป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องใจจะขาดครับ พี่น้องครับ รัฐสภามาจากคำว่า Parliament ภาษาอังกฤษคือ Parliament แปลว่าที่รวมของคนพูด เพราะฉะนั้นต้องเลือกคนที่พูดได้พูดเป็นเข้าไปเป็นปากเสียงสสปทุมธานีกี่ปีแล้วไม่เคยเห็นใครอภิปรายในสภาเลยปัญหาน้ำประปาการประปาส่วนภูมิภาครังสิตทำไมเป็นสสจังหวัดเลยที่อภิปรายเรื่องนี้แล้วสสปทุมธานีหายหัวไปไหนหมด พ่อแม่พี่น้องเลือกผมเชตวันคนนี้ส่งผมเข้าไปอภิปรายมันๆส่งผมเข้าไปเป็นปากเสียงหน่อยสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่ส่งเชตวันเข้าสภาครับ สิบสี่พฤษภากาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแน่นอนสิบสี่พฤษภากาเชตวันเบอร์สี่ปทุมธานีไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอลงไปเดินแจกตรงในโซนตลาดนัดด้านหลังตรงนี้นะครับด้านหน้าเคยมาเดินกันแล้วขอบคุณนะครับพ่อค้าแม่ขายพี่น้องประชาชนที่ยืนฟังกันขอบคุณมากครับฝากเชตวันเบอร์สี่ด้วยครับขอบคุณครับ
ไปได้เลย
เราที่ตัดสินใจรถก้าวไกลเบอร์สี่ ต่อไปเราสามแผ่นพอนะครับ
ตะวัน วัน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  มาแล้ว
พบข้อความ ที่ได้
โอเคไหมได้ภาพไหม
พอดี ตอนนั้นเอามา
ได้
อันนั้นไม่
ตอนนี้ก็
อ่าเราเดินแถวเดียวนะ
กำลังปราศัยเสร็จนะครับ
เดินแถวเดียว ป้ายตามผมไปเดียวนะครับ
ตอนนี้ผู้สมัครกำลังเตรียมตัวที่จะเข้าไปเดินในตลาดสายสัมพันธ์นะครับ ซึ่งวันนี้ มีทั้งโซนที่เป็นตลาดนัด แล้วก็โซนที่เป็นอาหารสำเร็จรูปรวมถึงตลาดสดด้วยครับผม
เราเดินแถวเดียวพอนะ เฉพาะตลาดนัดนะครับเฉพาะตลาดนัด
ไปเลือกคนกาเช ตะวัน
สวัสดีครับลงไปแล้วครับพ่อค้าแม่ขายนะครับฝากด้วย นะก้าวไกลเบอร์สี่ผมเชตวันเบอร์สี่นะครับน่ากินมากเลยบาร์บีคิวฝากด้วยพี่สวัสดีครับฝากแฟนคลับหน่อยนะฝากก้าวไกลด้วยนะจำผมง่ายๆแบบนี้ว่าสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่แล้วปีนี้ผมอายุสี่สิบปีพอดีด้วยโอ้เบอร์สี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยสวัสดีครับพี่ฝากหน่อยนะครับพรรคก้าวไกลครับสวัสดีครับสวัสดีร้านขนมหวานนะฝากด้วยเบอร์สี่นะครับจำผมง่ายๆสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่นะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีร้านแกงเลียงเพื่อสุขภาพนะครับโอ้โหฝากด้วยครับผมเชตวันก้าวไกลเบอร์สี่เนาะจำผมง่ายๆแบบนี้ว่าวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่นะครับจำง่ายๆนะ แล้วปีนี้ผมอายุสี่สิบปีพอดีด้วยนะฝากด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้านปลาทูสวัสดีครับโอเคสวัสดีนะครับจำผมง่ายๆสิบสี่พฤษภากาเบอร์สี่นะครับสวัสดีครับพี่เป็นไงครับค้าขายเป็นไงบ้าง ได้อยู่เนาะเนาะโอเคนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทุกอย่างก็แพงแก๊สเกินอะไรแพงหมดเลยนะขึ้นหมดเลยนะครับก็ฝากด้วยตั้งใจทำครับขอบคุณมากนะขอบคุณครับพี่ชายฝากฝากด้วยนะ สวัสดีครับพี่ฝากพรรคก้าวไกลเบอร์สี่หน่อยนะครับ น่าจะเคยเจอกันไหมเราเคยเจอกันไหมหรือผมแห่ผ่านเคยเห็นนะ อ๋ออยู่ที่ลินดองโอเคผมว่าคุ้นๆอยู่นะขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับจำผมง่ายๆสิบสี่กาเบอร์สี่แล้วปีนี้อายุสี่สิบนะขอบคุณนะอย่าลืมซื้อหวยวิ่งสี่นะ <laughs> แต่ถ้าผิดไม่ต้องมามาถ้าผิดอย่าโทษผมนะ สวัสดีครับแม่ค้าฝากเบอร์สี่ด้วยครับพี่ชายฝากด้วยนะครับเบอร์สี่พรรคก้าวไกลผมเชตวันครับสวัสดีครับพี่ฝากเบอร์สี่หน่อยเบอร์สี่ครับเชตวันก้าวไกล หน้าจริงครับแต่ตัวจริงเนี่ย ในรูปเนี่ยยังขาวอยู่แต่ตัวจริงเนี่ยเดินแดดเนี่ยไม่เต็มไปหมดแล้วฝากด้วยนะฮะ ผมคิดว่ากว่าจะถึงวันเลือกตั้งนะกว่าจะถึงวันเลือกตั้งผมคงไม่กว่านี้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับสิบสี่กาเบอร์สี่นะปีนี้ผมอายุสี่สิบปีพอดีด้วยขอบคุณครับเบอร์ดีครับเลขที่ออกงวดหน้านะฝากด้วยนะครับสวัสดีครับฝากร้านนะครับเบอร์สี่นะครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ฝากกาเบอร์สี่ด้วยนะครับ อยู่ที่สภากาเบอร์สี่ครับสวัสดีครับเอาใครแจกวันนี้หน่อยนะสวัสดีครับผมเชตวันก้าวไกลครับฝากด้วย ขายดีมาก นะเป็นไงพี่เศรษฐกิจตอนนี้ ถังแก๊สตอนนี้เท่าไหร่ สิบห้าโลเท่าไหร่
สี่ห้าจ้ะ
โอ้สี่ห้าแล้วเหรอวันก่อนยังสามสี่สามอยู่เลย
มันสี่สามมันเป็นบางร้าน
เดือนเดือนก่อน อ๋อตอนนี้ตรึงไว้ที่สี่สาม
สี่สามไม่มี
ไม่มีละ
มีแต่สี่สี่กับสี่ห้า
มีแต่สี่สี่กับสี่ห้าแต่รัฐบาลเขาตรึงไว้อยู่ที่ประมาณสี่เท่าไหร่สี่สี่มั้ง แต่ว่าแล้วร้านเขาอยู่ที่ร้านเขาขายเนาะโอเคโอเคเข้าใจ เราก็จะขายแพงไม่ได้ละ คือแก๊สมันขึ้นแต่เราก็เราก็ขายเหมือนเดิมเนาะโอเคเข้าใจพี่อ้าวเลือกพวกเราพรรคก้าวไกลไปเปลี่ยนเรื่องนี้หน่อยค่าไฟตอนนี้ก็แพงด้วยเนาะ แล้วหน้าร้อนแบบนี้ใครไม่เปิดแอร์ละโอ้โห ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยอาหารดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินจับจ่ายใช้สอยกันหน่อยขอบคุณครับร้านนะครับร้านฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี โอ้อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย สวัสดีครับคุณพี่ฝากพรรคก้าวไกลด้วยนะครับพี่ป้าสวัสดีครับผมเชตวันผู้สมัครสสก้าวไกลนะครับพี่ชายฝากหน่อยนะครับพรรคก้าวไกลนะครับฝากด้วยครับ สวัสดี
เนื่องจากตลาดคนแน่นมากนะครับ ตอนนี้ผมขอเดินออกมานอกตลาดก่อนเนอะ เดี๋ยวจะขวางทาง พ่อแม่พี่น้องที่มาเดินจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะครับผม ก็วันนี้นอกจากพวกเรามาเดินในตลาดแล้วยังมีสำนักข่าวของทาง ที เอ็น เอ็น มา ถ่ายทำเพื่อนำไปทำข่าวนำเสนอในช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับร้านหัวหมู นะตั้งใจทำจำผมง่ายๆแบบนี้คือคุณที่สภากาเบอร์สี่ จำผมง่ายๆเบอร์สี่ครับ แล้วปีนี้ผมอายุสี่สิบปีพอดีด้วย แล้วก็อย่าลืมพี่ผมเบอร์สี่นะ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับเอาเข้าเฟรมด้วยเข้ากันด้วยเบอร์สี่ครับเอาไม่มียิ้มฝากเบอร์สี่หน่อยขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับคุณหนุ่ยขอบคุณมากสัมภาษณ์ผมพอแล้วใช่ไหม ภาพได้เนาะ
โอเค ก็ตอนนี้ก็เดินตลาดเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณเชตวันนะครับ ผู้สมัครของเรา พรรคก้าวไกลเขตหกเบอร์สี่นะครับกำลังคุยกับทีมงานของทางช่อง ที เอ็น เอ็น อยู่ก็เดี๋ยวเราก็น่าจะเคลื่อนย้ายกันต่อไปที่ทางตลาดร่มเย็นแล้วก็ทางที่อยู่ติดหมู่บ้านลินทองนะครับผม ยังไงก็
เฮ้ยผมเห็นของกินเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเรากลับศูนย์แล้วแค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวเราฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แค่นี้กลับศูนย์แล้ว